ต่อมาเรามาดูในส่วนที่สำคัญกันค่ะ ก็คือในส่วนของ Research Content ส่วนประกอบแรกที่สำคัญของ Research Content ก็คือที่มาและความสำคัญของปัญหา หรือที่เราเรียกว่า Background Information ซึ่งใน Background Information นี้ผู้วิจัยจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมถึงต้องทำการวิจัยนี้ การวิจัยนี้มีประโยชน์อย่างไร หรือมีคุณค่าอย่างไร ในหลักการการพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นั้น เราจะดูด้วยว่าการศึกษานั้นมี scientific merit ไหม หากโครงการวิจัยนั้นไม่ได้มี scientific merit หรือคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ การวิจัยนั้นก็ไม่เป็นไปตามหลักจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ เพราะฉะนั้นผู้เขียนโครงการวิจัยจะต้องเขียนให้ชัดเจนว่าทำไมผู้วิจัยต้องการที่จะทำการวิจัยนี้ขึ้นมา ผลที่ได้จากการวิจัยนี้จะให้คุณค่าหรือสร้างคุณประโยชน์อย่างไร ซึ่งในส่วนที่มาและความสำคัญนี้ โดยทั่วไปหลักการขั้นตอนในการเขียน background เราต้องเขียนให้ทราบก่อนว่าปัญหาของสถานการณ์ในปัจจุบัน ในเรื่องที่ผู้วิจัยสนใจนั้นเป็นอย่างไร และในปัจจุบันมันมีแนวทางอย่างไรในการแก้ไขปัญหานั้น หรือมีการศึกษาอื่นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง และการศึกษาเหล่านั้นได้ผลเป็นอย่างไร และมีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง จึงนำไปสู่การศึกษาที่ผู้วิจัยต้องการทำในครั้งนี้ ว่าจะไปช่วยอุดช่องว่าง หรือจะไปช่วยลดข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในโครงการวิจัยก่อนหน้านี้อย่างไรบ้าง